สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็ พามาเดินชมบรรยากาศภายในสวนกล้วยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่า ผมได้ปลูกอะไรเอาไว้บ้าง ก็จะ มาเดินชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับส่วนมากก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับที่ผมมาปลูก กล้วยน้ำว้ามันก็มีประโยชน์มากมายเนาะ ใบก็ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ใบกล้วย ห่อข้าวต้มก็ได้ทำพานบายศรีก็ได้นะครับ ส่วนหัวปลีก็ นำไป ไปหมกเนาะไปหมกหรือว่า ไปแกง นะครับ ส่วนลูกกล้วยก็ ทำกล้วยฉาบ สุกมาก็กินสุกได้นะครับ มีประโยชน์มากมาย อันนี้ก็จะเป็น น้อยหน่าอีกต้นหนึ่งนะที่ปลูกไว้ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น น้อยหน่าหนังนะครับ น้อยหน่าหนัง อันนี้ก็มีลูก มีลูกติดต้นเยอะเหมือนกัน ก็ปลูกไว้ไม่กี่ต้นนะครับฝั่งนี้ มันจะมีเยอะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ น้อยหน่าเนาะเนี่ยมีลูก กำลังโตนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ตัดหญ้าไปเมื่อสัปดาห์ก่อน <laughs> ดูครับขึ้นมาอีกแล้ว นี่ครับ บางท่านก็อยากชมบรรยากาศแบบนี้นะครับบรรยากาศการปลูก ปลูกพืชนะ เดี๋ยวก็คงได้มาตัดอีกนะครับ หญ้า เนี่ย ก็มีเครือนะครับเครือกล้วย กล้วยน้ำว้า ก็มีตัดไปนะครับ ส่วนที่ ลูกโตลูกแก่เราก็ตัดไป ก็มีขายบ้างนะครับมีขายบ้างมีการกุศลบ้างเนาะ การกุศลกับการที่เรานำไปขายเนี่ยพอๆกันนะครับ เพราะว่ามีมีเพื่อนเนาะมีเพื่อนหลายๆคนที่อยู่ในบ้าน นะบ้านเดียวกันหมู่บ้านเดียวกัน บางทีเขาก็มีงานนะครับ อาจจะเป็นงานศพงานอะไรนะครับ เขาก็ เขาก็ไม่มีเนาะ เขาก็ไม่มีใบกล้วยที่จะไปห่อข้าวต้มนะครับไม่มีกล้วยที่จะไป ห่อข้าวต้มอย่างนี้นะครับเราก็มาตัดให้นะครับ เพื่อนสนิทมิตรสหายกัน ช่วยกันไปนะครับ ช่วยช่วยกันไป เราก็ไม่คิดตังค์นะครับ ผมไม่คิดตังค์เพราะว่า เราช่วยกันนะครับเขาก็ เขาก็สูญเสียเนาะบางคนที่เขา สูญเสียญาตินะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับเนี่ย แต่ก่อนนี่มีเยอะนะครับเต็มเนี่ยผมก็ตัดไปนะครับ เป็นตะไคร้นะครับตะไคร้ตัดให้เป็นกอสองกอสามกอเนี่ยผมตัดให้ด้วยนะครับเวลามีงานไปช่วยงานเขานะครับ ตะไคร้เนี่ย ตัดไปช่วยงานนะครับ ทั้งใบกล้วยทั้ง หัวปลี นะครับ ทั้งกล้วยที่สุกอย่างนี้นะครับเราตัดไปให้นะครับตัดไปให้เพื่อนๆกัน หลายคนนะครับที่ช่วยนะครับ ส่วนมากผมไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายหรอกเพราะว่าเรา ชอบทำบุญนะครับ ชอบทำบุญเราปลูกไว้อย่างนี้เราก็มีความสุขนะครับ เรามีความสุขแล้ว อันนี้ก็ ยังไม่แก่เนาะ อ่ะนี่ครับ ยังไม่แก่ อีกหน่อยก็ตัดได้เนาะ อ๋อนี่ครับ ก็ดูแล ฝั่งนี้บ้างฝั่งโน้นบ้างนะครับฝั่งสวนทุเรียนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพุทรานะครับพุทราที่ ที่อร่อยนะครับพุทราตัวนี้ อ่าผมผมกินแล้วผมว่ามันอร่อยผมเลยนำมาปลูกไว้ตัวนี้ ดูดกมากนะครับดูลูกเล็กๆเนี่ยเต็มต้นเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยผู้คนผ่านไปผ่านมาเขาก็มาจอดรถ บางคนเขาก็ปีนเข้ามานะครับลอดรั้วเข้ามาก็มาเนี่ยมาเก็บเอานะครับมามามาเขย่าเนาะเขย่าต้นแล้วมันก็ร่วง อ่าก็ไม่ได้ว่านะครับเอาไปกินเลยนะครับ อ่าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แพงนะครับ อ่าไม่ได้ไปอะไร อ่าบางคน <laughs> จอดรถเต็มเนี่ยเขาก็เจ็บกินฝั่งนู้นฝั่งถนนนะครับอ่าบางคนก็ มุดเข้ามาเนาะ นะครับ ลูกขนาดหัวหัวแม่มือนะครับหัวแม่มือ ใหญ่ใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดนึงแล้วก็จะมีรสชาติ หวานนะครับ หวานติดเปรี้ยวนิดนึงกรอบๆนะครับพุทราต้นนี้อร่อยมากนะครับ ก็ให้คนกินนะครับทำบุญไป ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลำไยนะครับ ลำไยที่คุณพ่อเอามาปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะครับตอนนี้คุณพ่อก็ไม่อยู่นะครับ อ่าก็เป็นลำไยที่ ที่รสชาติดีนะครับรสชาติดีตอนนี้เริ่มสุกแล้วเนาะเนี่ย เนี่ยน่าจะน่าจะกินได้แล้วนะเดี๋ยวผมลองชิมนะ อันนี้นะครับ อากาศดู อืม นี่ครับนี่ <laughs> ประทานโทษนะครับใช้ใช้ปากกัดเนาะ ไม่มีมือถือนะครับ <laughs> มีมีมือจับโทรศัพท์ข้างนึง เดี๋ยวดูเนื้อ อืม อืมหวานครับ หวานครับ อ่าเม็ดก็ไม่ไม่โตเนาะ เนื้อก็เยอะอยู่นะครับ อืม อร่อยครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร มันจะเป็นอะไรนะอีดอหรือ หรืออะไรหรือสีชมสีชมพูหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ คุณพ่อปลูกเอาไว้นานนะครับ เนี่ยมันก็มีไม่เยอะหรอกนะครับ อ่าแต่ตอนที่เป็นลูกเล็กๆเนี่ยเยอะมากตอนนี้เขาร่วงเนาะ มันก็จะเหลือแต่ลูกที่สมบูรณ์นะครับ อืม ตรงนี้จะเยอะ หน่อยนึง นี่ครับ ตรงนี้เนาะ ฝั่งนี้นะครับ ก็ถือว่า อ่ามีมีให้กินนะครับมีให้กิน อ่าเดี๋ยวชิมอีกสัก สักลูกหนึ่ง เอาลูกที่มัน สุกแล้วนะ ลูกไหนลูกโตๆเนี่ย อืมเอาลูกนี้แล้วกัน อึ๊บ เนี่ยนะครับ ขออภัยด้วยครับ ใช้ใช้แค่ปากกัด อืมนี่ครับ หวานนะครับ อืมหวานครับหวาน มือก็ล้างมาแล้วนะครับ <laughs> มือล้างมาแล้ว อืม อืมอร่อยครับ อ่ะมาดูหน่อไม้ หน่อไม้ที่อยู่ริมสระ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้กิมซุ่งนะครับ อ่าผมได้สายพันธุ์มาจาก อ่าวารินชำราบ จังหวัดอุบล อ่าอุบลราชธานีนะครับเพื่อนนำมาให้นะ เพื่อนนำมาให้ อ่าสามหน่อนะครับก็ให้ให้ให้เพื่อนอีกคนนึงไปปลูกอีกหน่อนึงผมก็ปลูกสองหน่อ ปกติก็อยู่ตรงนี้นะครับ พอดีได้ขุดสระเพิ่มนะครับขุดสระนะครับขุดสระสองสระเนาะ ขุดสระเพิ่ม อ่าตรงนี้มันจะเป็นหน่อที่เหลือนะครับหน่อที่เหลือคือขึ้นมาใหม่นะครับ อ่ากอใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับกอใหญ่เอาออกแล้ว อันนี้เป็นหน่อที่ที่เหลือแล้วเขาก็ขยายพันธุ์นะครับเขาก็ขึ้นมานะครับ เนี่ย ก็มีหน่อกิมซุ่งนะครับหน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่ มีความสมบูรณ์จะประมาณสามกิโลนะครับหน่อหนึ่งประมาณสามกิโลนะครับ เนี่ยก็กำลังขึ้นมาเนาะ นี่ครับ กิมซุ่ง ผมก็ตัดไปนะครับเนี่ยก็เพิ่งตัดไปนะครับตัดไปเมื่อ เมื่อ เมื่อไม่กี่นาทีเนี่ยนะครับผมก็ตัดเนี่ยตัดแล้วก็มา ตัดออก นี่ครับ ตัดไปหลายหน่อนะครับ มันขึ้นมายาวเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเดินมาดูนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่เนาะ เนี่ยส่วนที่ขึ้นมาใหม่ นะครับ ตัดไป นี่ครับ <laughs> ขึ้นมา ขึ้นมา ตรงนี้ เนี่ยครับ ขึ้นมาใหม่ เนี่ยข้างล่างก็ไปตัดนะครับข้างล่างก็ลงไปตัด ก็ขึ้นขึ้นมานะครับ ไผ่กิมซุ่งรสชาติดีนะครับ แจง หรือทำหน่อไม้ดองก็ดีนะครับ หน่อใหญ่ ทำหน่อไม้ดองเนี่ยได้เยอะนะครับ ได้เยอะมากๆเลย นะครับ อีกหน่อยมันจะขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะขึ้นมาเต็มนี่แหละขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขอให้มีความชุ่ม เดี๋ยวเอาออกหน่อยนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ หน่อนี้ ข้างในนะครับกำลังขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้พามาเดินชมสวน มีมดแดงด้วยมดแดงกัดผม เดี๋ยวไป ไป เอาลำไยไปกินสักหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับเนี่ยมีพื้นที่ก็ปลูกไว้นะครับพื้นที่ว่างๆเราปลูก หลายๆอย่างโดยเฉพาะกล้วยนะครับมันเป็น อะไรที่ ที่ดีมากที่ น่าภาคภูมิใจนะครับเวลาเพื่อนเขาได้รับความเดือดร้อนเนาะ เพื่อนที่เขาไม่มีนะครับไม่มีจริงๆเวลาที่เขาสูญเสียนะครับ สูญเสียเช่นงานศพนี่แหละผมชอบเอาไปช่วยนะครับ ตัดใบตัดใบ ปีก็ตัดปีนะครับมีปีก็ตัดปี ส่วนที่กำลังจะสุกก็เริ่มสุกก็ตัดไปห่อข้าวต้มอย่างนี้นะครับทำบุญช่วยกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมคลิปนี้ครับผมพาชมบรรยากาศขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ